สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทำเองอร่อยจัง วันนี้แอดมีทุเรียนมาอีกแล้วค่ะ วันนี้แอดมีทุเรียนพันธุ์อีลวงนะคะ ใช่ค่ะ ชื่อเขาอีลวง หรือลวงค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์เก่าแก่ของจังหวัดนนทบุรีชนิดหนึ่งนะคะ นิยมปลูกกันมากค่ะ ปลูกกันเกือบทุกบ้านเลย แต่อีลวงของแอดวันนี้นะคะ ได้มาจากจันทบุรีค่ะ วิธีการปอกทุเรียนก็เหมือนเดิมเลย ใช้ไม้เคาะทุเรียนเคาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเสียงดังปุปุโปร่งๆนะคะ ก็คือแกะได้เหมือนทุเรียนทั่วไปเลยค่ะ ส่วนวิธีแกะก็ใช้มีดกรีดทุเรียนแยกออกมาเป็นพูๆเลยค่ะ แยกออกมาเป็นพูๆเสร็จแล้วนะคะ ใช้มีดกรีดตรงหลังทุเรียนค่ะ จะมีร่องพูอยู่ ทุเรียนอีลวงเปลือกจะบางนะคะ ค่อยๆกรีด อย่ากรีดลึกมากเดี๋ยวจะโดนเนื้อค่ะ แอดลองค้นดูที่มาของชื่ออีลวงนะคะ เล่ากันมานะคะว่าโดยธรรมชาติของทุเรียนอีลวงเนี่ยค่ะ เมื่อติดผลชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 นะคะ ให้ผลดกเต็มต้นค่ะ ผลแก่จัดนะคะ เก็บลงมาแล้วจะไม่มีเนื้อค่ะ แต่เมื่อปล่อยให้ติดผลชุดที่ 3 นะคะ แล้วนำผลแก่จัดจากต้นมาแกะเนื้อใน ปรากฏว่ามีเนื้อเต็มพูเลยค่ะ เนื้อแน่นเหนียวไม่เละ ผู้ปลูกในยุคสมัยนั้นจึงตั้งชื่อว่าทุเรียนอีลวงค่ะ เนื่องจากติดผล2ชุดแรกหลอกลวงให้ผู้ปลูกดีใจนั่นเอง ส่วนนี้นะคะ เนื้อของทุเรียนอีลวง ลูกที่แอดได้มานะคะ ลูกนี้แอดได้มาจากจันทบุรีค่ะ เนื้อสีเหลืองสวยมาก มีเนื้อเต็มพูเลยค่ะ 1 พูก็จะมี 1-2 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อของทุเรียนอีลวงนะคะ มีลักษณะเป็นเส้นค่อนข้างหยาบค่ะ จากที่แอดได้ชิมนะคะ ทุเรียนอีลวงจะมีรสชาติหวานค่ะ เนื้อแน่นเหนียวไม่เละ ยิ่งถ้าปล่อยให้สุกมากๆนะคะ จะหวานแหลมเลยค่ะ ใครชอบกินทุเรียนนะคะ แล้วอยากลองทุเรียนพันธุ์แปลกๆใหม่ๆนะคะ แอดแนะนำอีลวงค่ะ ถ้าเจอนี่หามาลองกันเลยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ